สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ดิฉันจะมาแนะนำท่านผู้ชมถึงวิธีการตรวจสอบสถานะการจดทะเบียนเครื่องหมายการค้า ขั้นตอนแรกให้เข้าสู่หน้าเว็บไซต์กรมทรัพย์สินทางปัญญา www.ipthailand.go.th จากนั้นให้เลือกหัวข้อบริการออนไลน์ เลือกหัวข้อตรวจสอบข้อมูลเครื่องหมายการค้าสำหรับประชาชน และเลือกหัวข้อตรวจสอบสถานะคำขอจดทะเบียนเครื่องหมาย เมื่อเข้าสู่หน้าตรวจสอบสถานะจดทะเบียน ให้ท่านกรอกเลขที่คำขอลงในช่องเลขที่คำขอ กดค้นหา ระบบจะประมวลผลการค้นหาเลขที่คำขอของท่าน จากนั้นให้ท่านคลิกที่ชื่อเจ้าของอีกหนึ่งครั้ง เพื่อเข้าสู่หน้าประวัติสถานะ ระบบจะนำท่านเข้าสู่หน้าประวัติสถานะคำขอจดทะเบียนเครื่องหมายการค้าของท่าน เพียงเท่านี้ ทุกท่านก็สามารถตรวจสอบสถานะการจดทะเบียนเครื่องหมายการค้าได้ด้วยตนเองแบบง่ายๆ ได้ทุกที่ทุกเวลาที่ต้องการเลยค่ะ จากคำแนะนำในการตรวจสอบสถานะการจดทะเบียนเครื่องหมายการค้า ควรใช้คอมพิวเตอร์หรือแล็ปท็อป โดยสืบค้นผ่าน Google Chrome เพื่อความเสถียรของข้อมูลของทุกท่านนะคะ หากมีข้อสงสัยเพิ่มเติม สามารถสอบถามได้ที่สายด่วนกรมทรัพย์สินทางปัญญา 1368 แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ